ารย์สมบูรณ์ท่านเมตตาช่วยแก้ให้ เรื่อง ประเคนของวันนั้นไปบรรยายที่หนึ่งแล้วพูดเรื่องประเคนของ ก็ไปเอาไปวิพากษ์วิจารณ์กันอีก ซึ่งก็เป็นเรื่องดี อาจารย์มองอย่างพระอาจารย์สมทบพูดกับอาจารย์ก็มองประเด็นดีเหมือนกันอย่างอาจารย์พูดผิดในบางเรื่องแต่ไม่ใช่เรื่องดีที่อาจารย์พูดผิดหรือพูดพลาด หลงลืมอะไรไปอาจารย์ก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงก็ต้องขอโทษแต่ มันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่คนเนี่ยจุดประกายขึ้นมาสนใจพระศาสนามากขึ้น เป็นเรื่องดีมากอย่างมาฆบูชาเนี่ยคนไม่เคยรู้เอาจริงๆอาจารย์จำพลาดเรื่องมาฆบูชาเยอะ อย่างไอ้กรณีของ โอวาทปาติโมกข์กับอานาปาติโมกข์อ่ะ เอาจริงเราว่าคนพุทธมีหลายคนหรือเปล่าว่าที่รู้เรื่องนี้อ่ะน้อยคนมากนะว่ามันแยกกันระหว่างอานาปาติโมกข์กับโอวาทปาติโมกข์อ่ะ เนี่ยอาจารย์มั่นใจเลยว่าหลายคนไม่มีใครรู้เรื่องนี้ เพิ่งมารู้กันไม่นานนี่แหละตั้งแต่ที่เป็นประเด็นขึ้นมาซึ่งดีมาก อาจารย์ผิดก็ยอมรับผิดนะว่ามันแบ่งแยกกันสองอันนะ ตัวอาจารย์เองอาจารย์ยังหลงลืมด้วยซ้ำว่ามีสองอันเข้าใจว่าเป็นอันเดียวกันด้วยซ้ำ แต่อย่างน้อยทำให้คนตื่นตัวสังคมตื่นตัวขึ้นมาทำให้รู้ได้ว่า อันนี้เรียกว่าอานาปาติโมกข์คือสวดทุกกลุ่มเดือนหลังจากพระพุทธเจ้า สวดโอวาทปาติโมกข์เนี่ยครบ20พรรษาแล้วหลังจากนั้นจึงให้คำว่าอานาปาติโมกข์ไม่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์นะ เราเข้าใจกันมาเรียนหนังสือเอาจริงๆเราเรียนหนังสือกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเข้าใจว่าโอวาทปาติโมกข์คือเรื่องเดียวกันนะคือพระสวดทุกกึ่งเดือน แต่อันเนี้ยมันจุดประเด็นคนขึ้นมาอาจารย์ไม่ได้แถไถนะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ผิดก็บอกว่าผิดก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วที่ทำให้คนรู้ว่าโอวาทปาติโมกข์เนี่ยพระองค์ทรงแสดงเองเนี่ยถึง20พรรษา หลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ทรงให้สาวกเนี่ยแสดงกันเองเรียกว่าอานาปาติโมกข์ คือสวดทุกกึ่งเดือน คนที่เขาเรียนมาอย่างจริงจังก็คงจะรู้อยู่เรื่องนี้แต่พวกเราประชาชนประชาชีอ่ะไม่น่ารู้แน่นอนอานาปาติโมกข์อาจารย์ก็เพิ่งเคยได้ยิน ลืมไปเลยด้วยซ้ำว่ามีเรื่องนี้อยู่อานาปาติโมกข์ อย่างเงี้ย แล้วก็ประเด็นเรื่องการประเคนอย่างเงี้ยอาจารย์โยนไกลไปหน่อยแค่นั้นเองไปบอกว่าโยนข้ามคลองแต่ลืมไปว่ามันต้องไม่เกินหัตถบาท ก็เลยไปพูดว่าโยนคือมันโยนได้โยนได้จริงๆไม่ใช่โยนไม่ได้เรื่องการโยนได้อาจารย์ไม่ได้พูดผิดแต่อาจารย์พูดผิดเรื่องโยนข้ามคลองคือโยนไกลไปหน่อย อย่างกำแพงอย่างเงี้ยกำแพงกั้นได้ยินเสียงพระกวาดวัดอยู่เลยตะโกนไปใช่พระคุณเจ้าไหมพระคุณเจ้าตอบมาใช่จ้ากำลังกวาดวัดอยู่ เกิดศรัทธาขึ้นมามีของอยู่ในมืออยากจะถวายพระแต่กำแพงกั้น เดินไปหาไม่ได้วัดไกลเกินไปยาวไปกิโลทำยังไง คุณเจ้าเดี๋ยวขออนุญาตโยนข้ามกำแพงถวายท่านไปนะพระมายืนใกล้ๆกำแพง ไม่ใช่พระกระโดดกำแพงนะพระมายืนใกล้ๆกำแพงแล้วฆราวาสฝั่งนี้โยนของข้ามกำแพงให้พระฝั่งนู้นได้ เนี่ยเรียกว่าโยนแต่ต้องไม่เกินหัตถบาทคือวัดปริมาณกันแล้วต้องไม่เกิน2 ศอกครึ่ง ไม่เกินนะต้องไม่เกินอาจารย์ลืมเรื่องหัตถบาท ก็เลยบอกว่าข้ามคลอง อยู่ไกลกันอันนั้นมันไกลเกินไปมันเกินหัตถบาท ต้องขอประทานโทษด้วยไม่เกินหัตถบาทแต่โยนได้เรื่องโยนไม่ผิดยังโยนได้เหมือนเดิมแต่โยนไม่เกินหัตถบาท ประมาณนี้เนาะ อันนี้ขอแก้ก่อน